เวลา 13:46 น.วันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังแปลงสาธิตการเกษตร โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ทอดพระเนตรการเกี่ยวข้าวประจำปี 2566 ซึ่งเป็นข้าวพันธุ์กข 87 ที่ปลูกด้วยวิธีหว่านน้ำตมเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยเป็นพันธุ์ข้าวที่มีปริมาณอะมิโลสต่ำ เมื่อหุงสุกค่อนข้างเหนียวนุ่ม โอกาสนี้หน่วยงานต่างๆกราบบังคมทูลผลการดำเนินงานในรอบปีที่ผ่านมา ได้แก่ศูนย์วิจัยข้าวปทุมธานี ส่งเสริมให้ปลูกข้าวรักโลก ตามแบบ BCG โมเดลในพื้นที่ว่างเปล่าบริเวณโรงเรียน ด้วยการทำนาแบบประณีตไม่ใช้ปุ๋ยและสารเคมี ทำให้ข้าวมีคุณภาพปลอดสารพิษดีต่อสุขภาพเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมสำนักงานเกษตรจังหวัดนครนายกได้กระจายพันธุ์ข้าวพระราชทานกข 87 ให้สมาชิกนำไปปลูกเก็บเกี่ยวผลผลิตไปเมื่อวันที่ 5 กันยายน 2566 ได้ 35,500 กิโลกรัม เมล็ดพันธุ์ข้าวส่วนหนึ่งจะกระจายให้สมาชิกรายอื่นๆนำไปปลูกต่อ และอีกส่วนหนึ่งจะจัดจำหน่ายราคากิโลกรัมละ 13 บาทกรมชลประทานวางแผนพัฒนาแหล่งน้ำและระบบกระจายน้ำในพื้นที่โรงเรียนและพื้นที่โดยรอบ เช่นปรับปรุงสระเก็บน้ำสวนผลไม้ภาคใต้ ขุดขยายสระน้ำแห่งเดิมให้มีความจุเพิ่มขึ้น กองพันฐานราบโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าได้ให้ศูนย์วิจัยพืชสวนจันทบุรี ช่วยจัดทำผังไม้ผลภายในสวนผลไม้ภาคใต้ เพื่อวางแผนทำระบบท่อฝังใต้ดิน ส่วนกรมนักเรียนนายร้อยรักษาพระองค์ โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าคิดแปรรูปผลผลิตและจัดจำหน่ายเห็ดให้ประชาชนในราคาถูก กรมวิชาการเกษตรช่วยกระจายพันธุ์มะนาวสู่เกษตรกร กรมการข้าวสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดี เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าวให้แข่งขันในตลาดโลกได้ กรมพัฒนาที่ดินได้เก็บตัวอย่างดินบริเวณแปลงนาสาธิตการเกษตรไปวิเคราะห์ พบว่ามีปริมาณอินทรีย์วัตถุ ฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมที่เป็นประโยชน์เพิ่มขึ้นส่งกรมประมงส่งเสริมการเลี้ยงปลาในนาข้าวพบว่าปลาเติบโตดีส่งมอบให้โรงเรียนทหารการสัตว์เพื่อเป็นพ่อแม่พันธุ์ผลิตลูกพันธุ์ตามโครงการเพื่อนช่วยเพื่อนโดยปลาที่เติบโตดีในนาข้าวคือปลานิลปลาตะเพียนขาวและปลาสลิด